รียบร้อยพี่น้องมา เอ้าบ่ต้องบอกหลายยายห่างพี่น้องเอ้ย หิวข้าว ข้าวก็บ่มีกิน แนวกินบ่มีพี่น้อง ก็เลยไปตักหน่อไม้ส้มมัน อยู่ในตู้เย็นนะพี่น้อง โอ้เป็นหน่อไม้ส้มเหมือนกัน
ปลาน้อยเอ้ยส้มปลาน้อย
ส้มปลาน้อย ปลาจ่อมนะครับปรุงแล้วบ่มีแต่มะเขือขดนั่นแหละ มามื้อนี้แซ่บๆนำกัน พี่น้องเอ้ย ส้มปลาน้อย ใส่ใบมะกรูดซอยตะไคร้ใส่ อืม แซ่บเลยเหรอ อืมคักเลย อยู่ไฮอยู่หน้าคือเก่า อืม ส้มปลาน้อย <coughs> หรือว่าปลาจ่อม เนาะ เอาพริกสดคุยเลย อืม ข้าวอี ตอนนี้ก็อยู่ท้องแล้วมืออิ่มแล้วไม่ต้องกินหลาย เอ้าจะคำกว่า กับผมปุ่งมันนั่น โอ้เผ็ด โอ้ เผ็ดคัก อืม ตอนนี้แหละพี่น้องสบายดีเจ้า